สวัสดีครับกับผมเด็กชายทีฆายุ รักสนิท อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเลขที่ห้า วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง สุภาษิตคำพังเพย อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานคุณครู Jintana Thongdeenoi จัดทำโดยเด็กชายทีฆายุ รักสนิท ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเลขที่ห้า รหัสเรียนที่ หนึ่งทับพศสองห้าหกสี่ โรงเรียนประถมสาธิตเทศบาลเมืองอ่างทอง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเราเขียนอักษรย่อ แต่เวลาเราอ่านอ่านเต็มลูก
โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทย โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มงานวิชาภาษาไทย จัดทำขึ้น ประกอบการเรียนวิชาภาษาไทย ภาษาและการใช้ภาษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เรื่องสุภาษิตคำพังเพย ทำให้เกิดความเข้าใจ สามารถวิเคราะห์และเปรียบเทียบ สำนวนในคำพังเพยและสุภาษิตได้อย่างถูกต้อง ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงงานสุภาษิตคำพังเพยจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับคำสุภาษิตคำพังเพย เพื่อผู้ศึกษามาทำความเข้าใจหรือทบทวนความรู้ให้แก่ตนเองในการใช้คำสุภาษิตพังเพยและสามารถ นำไปใช้เป็นฐานในการเรียนฝึกฝนขึ้นในอนาคตสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จากการค้นคว้าสื่อการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับสุภาษิตคำพังเพย จากหนังสือรวมไปถึงการค้นคว้าสื่อการเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ต และความช่วยเหลือที่ดียิ่งของคุณครู Jintana Thongdeenoi คุณครูที่ปรึกษาโครงงานที่ทั้งคำแนะนำ ติชมและเสนอข้อคิดเห็นต่างๆ จึงทำให้ผู้จัดทำสามารถพัฒนา จนโครงงานนี้สำเร็จ และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคุณแม่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการทำโครงงานนี้สำเร็จออกมาได้เป็นอย่าง หนึ่งสำเร็จ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่าก็ล้มเหลว กำแพงมีหูประตูมีช่อง หมายถึง ตาจะพูดหรือทำอะไรให้ระมัดระวังแม้จะเป็นความลับก็อาจมีคนล่วงรู้ได้ ทรายเข้าวัดหมายถึงหาประโยชน์ให้ส่วนรวม คำพังเพย กระต่ายตื่นตูม หมายถึงอาการที่ตื่นตกใจง่ายโดยไม่ทันสำรวจให้ถ่องแท้ก่อน ว่างูไม่พ้นคอ หมายถึงทำอะไรแล้วผลร้ายกลับมาสู่ตัวเอง ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึงลงทุนมากแต่ได้ผลนิดนิดหน่อย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หมายถึงการพึ่งพาอาศัยกัน ลูกไก่อยู่ในกำมือ หมายถึงผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจผู้ที่ไม่มีทางต่อสู้ หมองูตายเพราะงู หมายถึงผู้ที่ชำนาญในการเอางูเห่ามาเลี้ยงเป็นอาชีพก็อาจถูกงูเห่ากัดตายเพราะความประมาทได้โดยปริยาย หมายถึงผู้ที่มีความรู้อาจตายเหมือนพลาดท่าเสียชีวิตเพราะความรู้ของตนได้ อ้อยเข้าปากช้างหมายถึงสิ่งหรือประโยชน์ที่ตกอยู่ในมือแล้วไม่ย่อมไม่ยอมคืน ขอเชิญคุณบอสถามคำถาม
ประโยชน์ของการเรียนรู้สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยคืออะไร
ต้องการตัวช่วยไหมคะ
อืมไม่ค่ะ
ขอทวนคำถามค่ะคุณบอส
ประโยชน์ของการเรียนรู้คำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยคืออะไร
อืมทำให้ผู้ที่เรียนรู้เรื่องคำสุภาษิตคำพังเพยนั้น มีความเข้าใจเกี่ยวกับคำสุภาษิตคำพังเพย และสามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำได้
ค่ะถูกต้องเลยนะคะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นข้อคิดนะคะหรือว่าเป็นความหมายค่ะเป็นคำตอบและเป็นคำถามที่ดีมากคำถามสุดท้ายค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะ ใครยกมือคะคำถามสุดท้าย
ขอเชิญคุณ โตโต้ถามคำถาม
ขอทวนคำถามค่ะ คำพังเพยหมายถึงอะไรฮาริส ฮาริสไผ่หลิวเพื่อนเขาถามว่าคำพังเพยหมายถึงอะไรจะช่วย อาร์ตี้ตอบได้ไหม อ่ะถ้าไผ่หลิวยังคิดอยู่ขอเชิญคุณอาร์ตี้ตอบค่ะ
คำพังเพยหมายถึงเป็นคำเปรียบเทียบเรื่องต่างๆ เพื่อใช้ติชม ซึ่งสะท้อนถึงความคิด ความเชื่อถือ และค่านิยมอันเป็นลักษณะของคนไทย เช่น ค่านิยมในการยกย่องผู้อาวุโส เคารพครูบาอาจารย์ และยศนิยมความสุภาพอ่อน
อ่าเข้าใจยังครับคุณโตโต้อาไผ่หลิวค่ะคำพังเพยหมายถึงอะไรคะ อ่าคุณก้าวตอบแทนเพื่อนเชิญค่ะ
เป็นถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน แล้ว โดยกล่าวเป็นกลาง ๆ เพื่อให้มีความเข้าเรื่อง
อ่าสำหรับถามตอบมอบรางวัลจะได้คนได้รับรางวัลนะคะ สำหรับวันนี้ คุณอาร์ตี้ ยุติการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ถามและ ผู้ดำเนินการโครงการ รายงานต่อไปมารับรางวัลค่ะ
ด้านเสียง คำ และการเรียงคำ ภาษาถิ่นที่พูดอยู่ตามท้องถิ่นของประเทศไทย ต่างก็เป็นภาษาถิ่นของ ภาษาตระกูลไทยดั้งเดิมที่แตกต่างกันไป หากถ้า ถิ่นใดมีลักษณะทั่วไปทางเสียงคำและความหมายเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกัน ก็จัดอยู่ในภาษาถิ่นนั้นๆ ภาษาถิ่น บางทีเรียกอีกหนึ่งอย่างว่า ภาษาพื้นเมือง ภาษามาตรฐาน หมายถึงภาษาที่ใช้อย่างเป็นทางการ เป็นภาษาที่ใช้ติดต่อสื่อสาร เป็นทางการและเป็นภาษาของส่วนใหญ่ในประเทศ การแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นในประเทศไทย ภาษาถิ่นในประเทศไทยเป็นตามความแตกต่างของภูมิศาสตร์ หรือท้องถิ่นที่ที่ผู้ใช้ภาษานั้นๆอาศัยอยู่ แบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ ดังนี้ หนึ่ง ภาษาถิ่นเหนือ ได้แก่ภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศ เช่น เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เป็นต้น สอง ภาษาถิ่นอีสาน ได้แก่ภาษาที่ใช้พูดกันในทางภาคอีสานของประเทศ เช่น ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี เป็นต้น สาม ภาษาถิ่นกลาง ได้แก่ภาษาที่ใช้พูดกันในเมืองหลวงของประเทศและจังหวัดรอบๆ ทางภาคกลางของประเทศ เช่น กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สุพรรณบุรี เพชรบุรี ราชบุรี เป็นต้น สี่ ภาษาถิ่นใต้ ได้แก่ภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศ เช่น สงขลา พังงา สุราษฎร์ธานี เป็นต้น หน่วยเสียงในภาษาถิ่นมีลักษณะเหมือนกันและแตกต่างกันดังนี้ หน่วยเสียงพยัญชนะในภาษาถิ่นเมื่อเทียบกับภาษาไทยมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงตรงกัน สิบเจ็ด หน่วยเสียง และแตกต่างกันดังนี้ ภาษาถิ่นเหนือและภาษาอีสานไม่มีหน่วยเสียง ช และ ร ภาษาถิ่นใต้ไม่มีหน่วยเสียง ง และ ร หรือ ยอนาสิก สอง หน่วยเสียงในภาษาถิ่นมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียง ลำดับต่อไปเป็นช่วงถามตอบมอบรางวัล เชิญเพื่อนๆถามคำถามได้ครับ ขอเชิญคุณ ขอเชิญคุณต้นกล้าถามคำถามได้ครับ
หน่วยเสียงในภาษาถิ่นแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง
หน่วยเสียงในภาษาถิ่นมีลักษณะเหมือนกันและแตกต่างกันดังนี้ หน่วยเสียงพยัญชนะในภาษาถิ่นเหนือและภาษาอีสานไม่มีหน่วยเสียงชและร ภาษาถิ่นใต้ไม่มีหน่วยเสียงงและร ภาษาถิ่นกลางไม่มีหน่วยเสียงยอนาสิก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะลำดับต่อไปค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะตอบได้ชัดเจน อ่ายกมือค่ะ
ขอเชิญคุณธาริศถามคำถามได้ครับ
หน่วยเสียงวรรณยุกต์ในแต่ละถิ่นแตกต่างกันอย่างไร วรรณยุกต์
หน่วยเสียงภาษาถิ่นในภาษาถิ่นเมื่อเทียบกับภาษาไทย มาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงตรงกัน สิบเจ็ด หน่วยเสียงและแตกต่างกันดังนี้ ภาษาถิ่นเหนือและภาษาถิ่นอีสานไม่มีชและร ภาษาถิ่นใต้ไม่มีงและร ภาษาถิ่นกลางไม่มียอนาสิก
อ่าเก่งมากเลยถามปุ๊บตอบปั๊บ อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งคำถามยกมือค่ะ
ขอเชิญคุณลายเซ็นถามคำถามได้ครับ
หน่วยเสียงสระในภาษาถิ่นมีทั้งหมดกี่หน่วย
หน่วยเสียง รวมกัน สิบเจ็ด หน่วยเสียง
เอาคราวนี้ครูจินขอถามขอถามคุณบอสหน่อยนะคะ ภาษา ภาษาเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่กี่ภาคคะ
สี่ภาคครับ
อ่ามีภาษาอะไรบ้างคะ
ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นกลาง และภาษาถิ่นใต้ครับ
ค่ะลองยกตัวอย่างภาษาถิ่น แต่ละ ภาค ที่มีความหมายไม่เหมือนกันให้ฟังสักหนึ่งคำมีไหมคะเช่น อันนี้ให้มีตัวช่วยได้นะคะ
เมงกะลาบา
ขอโทษค่ะภาคในประเทศไทยค่ะ ภาษาถิ่น ที่เป็นภาษากลางภาษาเหนือภาษาอีสานภาษาใต้ใครจะมีตัวช่วยให้คะ
ฟิว
ใครจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนได้คะ
แค่ภาคเดียวใช่ไหม
มีไหมคะ อาเชิญค่ะคุณไผ่หลิว
ตำส้มส้มตำ
ค่ะ
เฮ็ดซอยช่วยทำ
ต่อไปค่ะ
พ่อหลวงหลวงพ่อ
ค่ะ
พี่หลวงหลวงพี่
เก่งมากค่ะตบมือให้คุณไผ่หลิวนะคะ อ่า
ไอ้บอส
ใครที่ถามตอบในช่วงมอบรางวัลมารับรางวัลได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณบอสและก็ผู้ที่ตอบได้ค่ะ